อันนี้คือกาว เอามาแปะกับลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อันนี้คือกาว แล้วก็พอปิดแบบนี้ปุ๊บ กาวก็จะมาแปะกับตรงนี้ เนี่ย เขาก็จะแปะตรงนี้เสร็จก็เอาอันนี้ลง เอากาวเนี้ยลงนะคะ มันก็จะแปะกับกล่องแล้วมันก็จะไม่เขยื้อน แล้วพอมาถึงเรานะคะ เพราะว่ามีกระดาษ ห่อแบบนี้ใช่ไหม ข้างในก็จะไม่กระทบกระเทือนเลยนะคะ เห็นไหมกาว อันนี้พลาสติก เป็นถุงพลาสติก ใส เข้าใส่ก่อนแล้วก็แปะที่ดีนะคะ มันจะติดกาวดีมาก เทปกาว เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ สวยๆ มาถึงเราปลอดภัย ตรงนี้ก็เป็นกาว เห็นไหม กาว แล้วก็มีกระดาษ กันไม่ให้มอส แล้วก็ดินร่วงนะคะ เวลากล่องมันมาอย่างนี้ มันก็ไม่ร่วง เห็นไหม อันเนี้ยต้องมี อันนี้ ต้องมีถุง เพราะว่าดินมันร่วงจากตรงนี้ เวลาแพ็คจากต่างประเทศมาที่อเมริกาจะใช้ได้ เฉพาะ สแปกนัมมอสนะ จะใส่ดินไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะแพ็คแบบนี้ก็แพ็คได้เหมือนกัน แล้วก็ดีด้วย แบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เหมือนแนปกินที่เราเช็ดปากก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษบางๆ กระดาษคล้ายๆกระดาษสา ก็จะซับน้ำได้ดีเหมือนกัน เขาก็จะเอามาใส่กัน เวลามันชื้นไปเนาะ มันก็จะซับน้ำได้ แล้วก็ กันต้นไม่ให้ช้ำนะคะ กัน ดินกันมอสไม่ให้ตก ออกมาเวลาเขาถือกล่องคว่ำอะไรอย่างเงี้ย ดูความหนาของการแพ็คนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ต้องใช้กรรไกรตัดออก ข้างบนแน่นๆนี้ก็คือเทปกาวนะคะ เห็นไหม นี่คือกระดาษ ห่อมานะคะ นี่แกะแล้วเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นต้นเงินไหลมานะคะ สีขาว